สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับมื้อนี้มาพบกับผม I am Oil ครับ
I am Oil คลิปเอ้ย I am Oil Channel ครับ
มั่วชิบหายมื้อนี้เฮาก็สิมาหาหว่านแหเอาปลามาเผาอีกหน่อย
ครับ บอผมเองครับปามินครับ
โอ้ข้างหลังเฮานี่แหละครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับฝีมือของพวกเฮา
ครับ
มื้อนี้เซียนติ๊กบ่อยู่เนาะเซียนติ๊กไปหาหว่านอยู่เขื่อนใหญ่เลยบ่ได้ไปนำครับมื้อนี้มันไกลโพด
ครับแมนครับ เส้นติกไปรอบอะไรครับ
<laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิหากินแถวนี้ล่ะจักตัวสองตัวครับพ่อได้แซ่บๆครับ
ครับมาครับไปเบิ่งกันเลยนะครับ
ครับผม ทีมกำลังบ่าน้ำลาย
มาพี่น้องนี่ มีผม บ่ฮู้ได้ว่าจะวานแตกว่าผมเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง
เราขอก่อน จะแจกมาแจกที่กันเลยครับ
นั่นครับแตกว่าแตกครับ ผมวานบาทแรก
เดี๋ยว
นะเบิ่งก่อนครับพี่น้อง
ขอก่อน
น้ำมักจับ แหมฟาดปากผมจะได้
โอ้ยกอกิ่งบกม่วงหางเอ้ย
โอ้
พอ
ได้อยู่ครับพี่น้องพอๆกัน นี่ครับตอนนี้เขาก็ปิ้งปลานะครับพี่น้อง
โอ้ปิ้งปลาครับ
ครับ
ได้มาเมื่อกี้นี่แหละครับตัวหนึ่ง บ่ได้ว่านถึกเลยครับมันไหวมาต่ำ <laughs> เดี๋ยววันนี้มากินปลาแซ่บๆน้ำกันครับ
แม่นครับ ครับ ปลาเผาพี่น้อง
ปลาเผา คือสิเผาอีหลีแล้วเบิ่งส่ง ยาวดำหลายเด้อ ดำคือว่านแหเอาเป็นยังครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไฟโดนเข้าไปนี่
<laughs> สกลกสลุ่นนะครับ
นี่ครับ ผมไปเบิ่งแหกันนะครับ
เอาไปเบิ่งแหเดี๋ยวจะเอาอีกจักตัวหนึ่ง ได้บ่น้อยตัวหนึ่งไป <laughs> เอา ตอนนี้ปลากระสุกแล้วครับผม โอ้โหเดี๋ยวเรามากินโอ้เป็นตาแซ่บครับ ไม่ได้กินโดนแล้วเด้ปลาเผานี่ ปลาเผาสดๆจากสาครับโอ้โหก็มีน้องฟิล์มเดี๋ยวมากินน้ำกันครับ เอาตัวเดียวนี่แหละ ขี้ข้านวานมันหนาว หนาวเลยแดดออกเปียงๆแล้วก็หนาวดิ เดี๋ยวมากินกันครับ
มานะครับพี่น้อง มัน
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับผมนี่สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
สุกแล้วครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาซิมจักหน่อยกันนะ
ใบสะเดาครับ
หาเห็ดไป
คมๆยอกเล่นครับพี่น้อง
เอาดิพี่เลย
<laughs> กินก็ใบสะเดาชิบดออกขึ้นเถอะบ่ อย่าเฮ็ดเถอะครับเสียดายป่า
หนังมันครับหนังกินใครจะกินไม่ก็กินได้แต่ผมว่ากิน
<laughs> ใครจะกินก็กินฟรีไม่กิน
เนื้อหวานครับพี่น้อง
หวานแน่นอนครับเพราะว่ามันสดๆเลย นี่ครับ อยู่กับไฮกับนาเฮาอยู่บ้านเฮาก็พอได้หาได้กินครับ
สักหน่อยก่อนพี่น้องใบสะเดา
เห็ดไป
สักหน่อยพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อน ว่ามันจะแซ่บบ่
บ่ขม ขมอำลำนี่บ่ ใครพากินเนาะสะเดากับปลา
ผมกินเองพี่น้อง
ว่ากูเบี้ยปาก
เป็นไงขมปิด ปากบ่ออกเลยทีเดียว ถึงกับปากไม่ออกเลยทีเดียว โอ้ปากใครตัวนี้ ปากใครครับ ผมหูว่าคุณต้องการน้ำ ไม่ไหวก็อย่าฝืน
จะอ้วกเลย
กินมันคือหมูคือผวกเป็นจังซี่พี่น้อง ใครพามันกิน
พี่แล้วพาหนูกิน
กินใบสะเดากับปลาเนาะ
เดือดพุ่งเนี่ย
ขาวจั๊วพี่น้อง
ขาวจั่ว มันเป็นเสียบท้อง โอ้ย มันเป็นเสียบท้อง ปลากำลังไข่มันก็เลยแตกร่วมก็ขี่มัน จักอะไรขี่ในไข่แบบนี้ โอ้ตายแล้ว เอาเด้อ แต่เนื้อนี่หวานอีหลีครับ
ครับ ความกลมกล่อมครับ
กลมกล่อมขมขี่มัน ขมขี่อำลำอำลำอยู่ ช่วงนี้ก็มดแดงเริ่มออกไข่แล้ว ว่าจีไปหามดแดงอยู่ก็รอติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ
รอติดตามคลิปมดแดงเลยพี่น้อง
หาแง่ไข่มดแดง
ก้อยก้อยก้อย
ก้อยมดไข่มดแดงครับ เคยกินไหมครับพี่น้อง
พี่น้องบ่เคยกินเป็นบ่ผมก็บ่เคยกินคือกัน
ผมก็บ่เคยคือกัน นี่พี่น้องใครบ่เคยเห็นเนื้อนี่เนื้อตรงแก้มก็มีพี่น้องนี่
แม่นบ่
แม่นครับนี่
นอกจากปลาควากอะ
เนื้อตรงแก้มมัน
ปลานิ่นก็มีเนาะเนื้อตรงแก้ม เนื้อตรงแก้มนี่มันกินแน่นได้พี่น้องเนื้อแน่นโอ้ขั้นปลาควานี่
โอ้ยปลายังมาตายพี่น้องปากมือ
<laughs> ขั้นมาปลาควานี่ ขั้นทอดออกมาแล้วต้มออกมาแล้ว หากินก่อนเลยเด้ไอ้เนื้อตรงแก้มมัน
ดอก
มื้อนี้ได้ตัวเดียว เรียกว่าจะวานหลายๆตัว ไปมาเล่นน้ำทำ
ตัวผ้าเล่นเน่พี่น้องเลย
เล่นจนมือเหี่ยวเบิด
มาพี่น้องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในด้วยพี่น้องเราติดตามคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อนช่องสะเก็ดข่าว
<laughs> ขอลาไปก่อนครับพบกับผมไหมครับ I am Oil Channel ครับ มื้อนี้ลาไปก่อน